อากาศสบายมากเลยค่ะ เป็นห้องพัก 2 bedroom นะคะ อันนี้ห้องนอนแรก 2 เตียงนะคะ 2 bed ห้องน้ำค่ะ วิวจากห้องนอนนะคะ สวยมากเลย ห้องนอนเล็ก ตรงนี้จะเป็นห้อง living room ห้องพักผ่อนส่วนกลางนะคะ วิวสวยใช่ไหมเอ่ย ออกมาถึงก็เจอวิวเลยนะคะ อากาศสบายมากเลยค่ะ ไปดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ โอ้โห พี่มิวเป็นไงบ้าง
นุ่มสบายเตียงนอน ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ
โอ้ยห้องน้ำโอ้มองทะลุมาได้เลยเหรอ
ในนี้ก็จะมีตู้เซฟแล้วก็ไดร์เป่าผม มีร่มด้วย
ร่มด้วยแล้วก็มีเด็กอยู่ในนี้
<laughs> โหนี่อยู่ทุกที่เลย
นี่เป็นชุดคลุมอาบน้ำมีไม้แขวนผ้ากระเป๋า
ไม้แขวน
ไว้ไปชายหาดใช่ไหม
ใช่ แล้วก็รองเท้าในห้อง
ใส่ของ วิวสวยค่ะ นอนไป ดูวิวเพลินๆนะคะ อ๋อ มีห้องครัวด้วย ตู้เย็นใหญ่โตมาก มีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง ซื้อของมาไว้ได้เลย พี่มิวจะทานอะไรไหมลูก
ผลไม้
อ๋อ เดี๋ยวก็ปอกผลไม้ให้นะ มีด
อยู่ตรงนี้
ไหนลูก โอ้โห ของใช้ เครื่องครัวนะคะ
นี่ที่บอกไม่ใช่เหรอ
ได้เวลามื้อเที่ยงแล้วนะจ๊ะ จากห้องพักเดินทางด้วยรถรับส่งของโรงแรมไปร้านอาหารสะดวกมากเลย เดี๋ยวจะมาทานข้าวเที่ยงนะคะ ที่ร้านอาหารริมทะเลค่ะ นี่ค่ะ ริมทะเลนะคะ ริมทะเลจริงๆเลย นี่นะคะ จะมานั่งชิลๆตรงนี้ก็ได้ มองไปไกลๆนะคะ จะเห็นท่าเรือค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันด้วยตรงนั้น ตรงนี้เป็นด้านในนะคะ ใครอยากมานั่งห้องแอร์เย็นๆก็เข้ามาด้านใน มื้อเที่ยงวันนี้ชิมอาหารพื้นเมืองภูเก็ตในโปรโมชั่น Discover Phuketian Flavor มีทั้งหมด 12 เมนูเด็ดอย่าง เบือทอดใส่กุ้ง ฮูแชะ ปอเปี๊ยะสดภูเก็ต หมี่หุ้นแกงปู หมูฮ้อง ปลาทรายทอดขมิ้น ผักเหมียงผัดไข่ ต้มกะทิผักเหมียง แกงส้มปลายอดมะพร้าว กุ้งผัดสตอ ต้มส้มภูเก็ต และแกงกะทิกุ้งใส่สับปะรดค่ะ เราสามารถเลือกเมนูอาหารตามชอบได้ถึง 3 เมนูค่ะ คุ้มมากนะคะ แค่ 590 บาท แต่ราคานี้ไม่รวมเครื่องดื่ม เดี๋ยวเราจะไปถ่าย 7 สิ่งมหัศจรรย์ในโรงแรมนะคะ รอบๆอ่าวตรงนี้เลยค่ะ ไปกันค่ะ
The Clubhouse เป็นสิทธิ์เฉพาะสำหรับแขกที่พักห้องคลับสวีท1ห้องนอนและ 2 ห้องนอน เท่านั้นนะคะ คลับเฮาส์เป็นสถานที่ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ เราจะได้พักผ่อนอย่างเป็นส่วนตัว และที่นี่มีสระว่ายน้ำแบบ infinity ด้วยนะคะ
Happy Hour นะคะ 5:30 ถึง 6:30 เป็นเซตคานาเป้นะคะ ต่อ 2 คนค่ะ แล้วก็ฟรี four drink อาหารค่ำนะคะ วันนี้เราทานที่ร้านลากิต้าค่ะ เป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ร้านมีทั้งที่นั่งข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างติดทะเลเลยนะคะ เห็นวิวทะเลค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างล่างนะคะ สวัสดีค่ะ ใครอยากนั่งแอร์เย็นๆก็มี เป็นห้องแอร์ให้นั่งนะคะ ร้านอาหารลากิต้านะคะ เดิน ไปเล่นที่ทะเลได้เลย เด็กๆกำลังสนุกเลย ดินเนอร์สุดหรูมื้อนี้ มาชิมอาหารอิตาเลียนกับเซตเมนู Discovery มีทั้งหอยเชลล์ฮอกไกโด เห็ดพอชินี่ พาสต้าแบบ homemade ส่วน main course ก็สามารถเลือกได้ค่ะ ระหว่างเนื้อวากิวและปลากระพง รวมถึงเมนู digest ที่ช่วยย่อยอาหารระหว่างมื้อและขนมหวาน ทั้งหมดนี้ราคาเพียง 1,590 บาท 1 เซตสำหรับ 1 ท่านนะคะ ป่าตองตอนกลางคืนนะคะ สวยงามดีเนาะ มีแสงไฟสะท้อนกับน้ำด้วย เช้าแล้วจ้า มีเสียงนกร้องด้วย มาทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารริมทะเลนะคะ สวยมากๆเลย บรรยากาศดีๆค่ะ เข้าไปตักบุฟเฟ่กันค่ะ เครื่องดื่มนะคะ นี่ทางเข้าค่ะ ใส่แมสด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นของหวานและผลไม้ มีชีสด้วย น้ำสลัดนะคะ ตรงนี้เลยเป็นซุ้มสลัด มีผักสลัด ตกแต่งแบบไทยๆนะคะ ร้านอาหาร ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ โยเกิร์ตนะคะ โรตีปาท่องโก๋ไส้กรอก อันนี้ค่ะ ซุ้มไข่ ข้าวต้ม ก๋วยเตี๋ยวไก่นะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งเล่นคิดขับอีกกลุ่มหนึ่งไปทำสปาค่ะ
มาทำสปาค่ะ นวดผ่อนคลาย ที่บริสปา มีผลิตภัณฑ์จากบริสปาด้วยนะคะ มื้อพิเศษมื้อนี้เป็นอันดามัน platter เซตเมนูอาหารทะเล อาทิเช่น กุ้ง lobster ปู หอยลาย ปลาหมึก สลัดซีฟู้ด และลาบทูน่า เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด เป็นเซตสำหรับ 2 ท่านค่ะ เพียง 919 บาท อันนี้ก็ไม่รวมเครื่องดื่มนะคะ อันนี้เป็นห้อง one bedroom นะคะ อันนี้ก็จะมีห้องครัว มี living room มีโต๊ะกินข้าวด้วย แล้วก็มองไปก็จะเห็นวิวป่าตองเหมือนกันเลย นี่เป็นระเบียงจากห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอน King size bed ค่ะ Facility ก็จัดเต็มค่ะ ตามรูปแบบของโรงแรม 5 ดาวทั่วไปเลย ห้องน้ำ กระจกบานใหญ่มากเลย จะเป็นห้องฝักบัวนะคะ ห้อง Superior Ocean View นะคะ ตอนนี้ต้องไปเช็คในเพจโรงแรมนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นดีๆเยอะเลยห้องพักวิวสวยมาก Ocean View ไงคะ ประตูมีแบบกระจกแล้วก็มุ้งลวดด้วย เผื่อใครอยากจะฟังเสียงคลื่นก็ปิดแอร์ เปิดประตูปิดมุ้งลวดได้ค่ะ Facility อะไรก็จัดเต็มเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทริปมาเที่ยวอมารีของเรา ตอนนี้โรงแรมมีโปรโมชั่นมากมายเลย เข้าไปเช็คได้ที่เพจโรงแรมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย